เข้าสู่ EP ที่ สิบแปด ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแยกหัวข้อนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของเงินอ่อนและเงินแข็งครับว่ามันส่งผลกระทบต่อการเทรดของเราอย่างไรนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าส่งผลกระทบมากจริงๆครับ มาดูคำอธิบายที่ถูกเขียนกันเอาไว้ใน เพจ Bank Scholarship Students ครับ เป็นบทความของธนาคารกลางแห่งประเทศไทย ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านบทความให้ฟังนะ รับมืออย่างไรเมื่อค่าเงินบาทไทยผันผวน รู้หรือไม่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนนั้นมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรามากกว่าที่คิด เพราะว่าราคาสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน รถยนต์ โทรศัพท์ ต่างก็ได้รับผลกระทบจากการแข็งค่าหรืออ่อนค่าของเงินบาท เมื่อเทียบกับสกุลเงินต่างประเทศ เช่นดอลลาร์ สหรัฐ ยูโร เยน และก็ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงได้ มาถึงตรงนี้นะครับ หลายท่านก็คงจะเกิดคำถามว่า แล้วเราจะบริหารจัดการความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินได้อย่างไร ในวันนี้ Financial Wisdom นะครับ จึงจะขอพาท่านผู้อ่านนั้นไปรู้จัก และก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับอัตราการแลกเปลี่ยนในชีวิตประจำวันให้มากยิ่งขึ้น โดยปกติแล้วค่าเงินบาทนั้นจะเคลื่อนไหวได้สองทิศทาง ก็คือทั้งอ่อนค่าและก็แข็งค่า โดยเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนั้นหมายถึงมูลค่าของเงินบาทมีมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับสกุลเงินตราต่างประเทศ เพราะว่าเราสามารถนำไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศได้จำนวนที่มากขึ้นครับ ตรงกันข้ามกับเงินบาทที่อ่อนค่าลง ก็จะหมายความว่าเงินบาทนั้นมีมูลค่าลดลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินต่างประเทศ และก็สามารถแลกเป็นเงินสกุลต่างประเทศได้ลดลงครับ ทั้งนี้นะครับการปรับอ่อนค่าหรือว่าแข็งค่าของเงินบาทนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ โดยที่การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางของประเทศต่างๆนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญเลยครับที่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท ส่วนผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากค่าเงินในชีวิตประจำวันก็แบบว่าโดนเต็มๆตรงๆเลยนะ ก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่มีค่าใช้จ่ายในต่างประเทศ เช่น คนที่ต้องชำระค่าเล่าเรียนลูกที่ต่างประเทศ คนที่มีแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศ หากเป็นช่วงที่ค่าเงินบาทของเราแข็งค่า ก็จะได้รับประโยชน์เต็มๆเลย เพราะว่าเราจะสามารถแลกเป็นเงินเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดเป็นดอลลาร์เลยนะครับ ทุกคนจะได้ไม่งงนะ ขยายความนิดหนึ่งครับ สมมติว่าให้นักลงทุนมองเห็นภาพนะ สมมติว่าตอนนี้เนี่ยเรทอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์ต่อ สามสิบ บาทครับ ปกติแล้วถ้านักลงทุนนะครับจะแลกเงินประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ ถ้าจะแลก หนึ่งพัน ดอลลาร์นะ นักลงทุนก็จะใช้เงินประมาณ สามหมื่น บาท อันนี้คือตัวเลขสมมุตินะครับ ให้มองเห็นภาพง่ายๆครับ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งอยู่ดีๆเงินบาทเกิดแข็งค่าขึ้นมาจาก สามสิบ บาทเนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด บาทล่ะ ก็เท่ากับว่าจากก่อนหน้านี้ครับ ผมอยากจะได้เงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ ผมต้องใช้เงินประมาณ สามหมื่น ใช่ไหมครับ แต่พอเงินบาทมันแข็งเหลือ ยี่สิบแปด บาท ก็เท่ากับว่าผมจะใช้เงินแค่ สอง หมื่นแปดพัน บาทในการแลก หนึ่งพัน ดอลลาร์ ประหยัดไปตั้ง สองพัน นะครับ พี่ๆพอจะมองเห็น ความหมายของคำว่าบาทแข็งหรือยังครับ อย่างในตอนนี้ครับอธิบายภาพเสริมเพิ่มเติมเลยว่าทำไมช่วงนี้ถึงเป็นอะไรที่ดีมากๆครับกับคนที่อยากจะเติมพอร์ตนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเงินบาทเนี่ยอยู่นู่นเลยฮะสูงสุดประมาณสามสิบเจ็ดบาทต่อดอลลาร์ เวลาที่ผมจะเติมพันเหรียญนี่คิดได้คิดหลังเลยนะเพราะว่าผมจะต้องใช้เงิน สามหมื่นเจ็ดพัน บาทในการเติมพอร์ตเพื่อจะแลกเป็นดอลลาร์พันเหรียญ แต่ตอนนี้ครับยิ่งบาทแข็งค่ากราฟตัวนี้ที่เป็น ยู เอส ดี ที เอช บี เวลาบาทแข็งกราฟมันก็จะร่วงลงครับร่วงลงเรื่อยๆมาทำ low อยู่แถวๆประมาณสามสิบสอง เท่ากับว่าอะไรครับ ผมจะใช้เงินแค่ประมาณ สามหมื่นสองพัน กว่าบาท ในการแลกเป็นเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์เล่นดูสิครับ สามหมื่นสองพัน บาทกับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทต่างกันเยอะนะประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน เลยครับ บางคนบอกว่าก็ไม่เห็นจะเยอะเดี๋ยวคุณนับ ห้าพัน โอ้โหลองคิดดูว่าเราเป็นคนที่เติมพอร์ตเยอะถอนเงินเยอะสิครับนักทุนอย่างเช่นผมต้องการสักหมื่นดอลลาร์ล่ะ ตอนแรกต้องใช้เงินประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท แต่ตอนหลังๆนี้ใช้เงิน สามแสนสองหมื่น บาท หายไปไหนครับต่างกันประมาณ ห้าหมื่น ได้ iPhone เครื่องหนึ่งเลย ตอนนี้นักทุนมองเห็นภาพหรือยังครับว่าทำไมบาทอ่อนบาทแข็งมันถึงได้มีความสำคัญ อ้าวนั่นก็แสดงว่าในทางกลับกันในช่วงนี้เราก็ไม่ควรถอนเงินใช่ไหมคุณครับเพราะว่าควรจะฝากแทน ต้องบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของเรานะครับถ้าเรามีความจำเป็นต้องถอนมันก็คงจะต้องถอนจริงๆแต่ถ้าถามว่าถ้าไม่มีความจำเป็นต้องถอนควรจะถอนไหมสำหรับผมเองต้องบอกว่า ยังไม่ควรครับอ่ะอย่างพี่นกถามมาครับแต่ถ้าถอนเนี่ยขาดทุนเลยนะครับเพราะว่าตอนพี่ฝากเงินไปเนี่ยพี่ฝากอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคุณแล้วก็ไม่ได้เทรดเลยนะคือพอร์ตเนี่ยไม่ได้ติดลบหรอกเงินก็ยังเหลือพันดอลลาร์เหมือนเดิมแต่ตอนนี้พี่มีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆค่ะแต่บาทมันเหลืออยู่แค่สามสิบสามบาทต่อดอลลาร์แสดงว่าเงิน สามหมื่นเจ็ดพัน บาทที่พี่ฝากไปก่อนหน้านี้ถ้าพี่ถอนออกมาเนี่ย มันเหลือแค่ สามหมื่นสามพัน เอานี่พี่ไม่ได้เทรดเลยนะครับแต่ว่าเงินก็นั่นแหละครับ มันก็คือเอฟเฟกต์หรือว่าผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยน ทุกท่านพอจะมองเห็นภาพไหมครับ ถ้าเกิดใครมองเห็นภาพรบกวนพิมพ์คำว่า เข้าใจให้ผมหน่อยนะครับนี่แหละพี่นก <laughs> ลำบากแล้วพี่กับผมเนี่ยตอนนั้นสามสิบเจ็ดไม่ถอนมาตอนนี้สามสิบสามอุ้ยหายไปเยอะมากเลยนะครับ ตอนแรกผมก็กล่าวว่าจะถอนเงินเหมือนกันนั่นทุกครับแต่ก็ยังไม่กล้าถอนเพราะว่ามันหายไปค่อนข้างเยอะเลยล่ะ อืม อ่ะมาดูเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าแล้วนอกเหนือจากนี้มีใครเพิ่มอีกไหมขอดูหน่อยนะการยกตัวอย่างไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ ซื้อสินค้านำเข้าบ้างแหละครับ การซื้อสินค้านำเข้ามันจะเป็นยังไงนักทุนมาดูนะ ยกตัวอย่างเช่นราคามือถือรุ่นเบอร์รี่สิบสี่เปิดตัวในไทยอยู่ที่ สองหมื่นเก้ ก้าพันเก้าร้อย แต่มือถือรุ่นเบอร์รี่ สิบห้า เปิดตัวอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ทั้งที่เอาขอไปครับ ทั้งทั้งที่สองรุ่นนี้มีราคาเปิดตัวในสหรัฐเท่ากันที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสาเหตุที่มือถือดังกล่าวมีราคาแพงขึ้น ก็เป็นเพราะว่าค่าเงินบาทที่กำลังอ่อนค่าลงนั่นเองครับ โดยช่วงที่มือถือรุ่นเบอร์รี่ สิบสี่ วางขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ค่าเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์ แต่ต่อมานะครับในปีถัดมาเองล่ะ เรทเงินบาทตอนนั้นมันอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันต่างกัน โอ้นักทุนครับ เดี๋ยวผมพูดให้มองเห็นภาพนะ บางคนอาจจะยังงง มีนักทุนเคยไปซื้อหนังสือไหม มันจะมีร้านขายหนังสือที่นำเข้าหนังสือต่างประเทศครับ ชื่อว่าร้านคินุโคริยะ อยู่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำในกรุงเทพแล้วก็ห้างใหญ่ๆทั่วประเทศของเราเลย เวลาผมไปซื้อหนังสือนะนักทุนผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่า ราคาไม่เท่ากันนะ บางครั้งไปซื้อหนังสือดูราคาเล่มนี้ณวันนี้นะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทครับ แต่ไปดูอีกวันหนึ่งเอ้า ทำไมขึ้นไปเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับเนี่ย จริงๆอาจจะไม่ได้ต่างกันขนาดนี้แค่พูดเป็นตัวเลขสมมุติครับ นี่แหละครับ ก็เป็นเพราะว่าเงินบาทมันมีการผันเขาเรียกว่ามันผันผวนมันมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาครับนักทุนครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ด้วยนะครับนักทุนครับ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยก็มีผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับก็คือว่า สำหรับคนที่มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับราคาพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการเดินเรือ พวกค่าไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมช่วงราคาที่น้ำมันโลกลดลง แต่ราคาน้ำมันในบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ปรับตัวตามนะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เงินบาทที่อ่อนค่าลงในช่วงนั้น เพราะว่าโดยปกติแล้วราคาน้ำมันเนี่ยจะอิงตามตลาดโลก และก็ซื้อขายกันเป็นดอลลาร์สหรัฐครับ ขณะที่ปริมาณการผลิตน้ำมันในประเทศนั้นไม่เพียงพอ และประเทศไทยเราก็ต้องการนำเข้าน้ำมันด้วย ฉะนั้นต้นทุนน้ำมันในบ้านของเราจึงได้รับผลกระทบจากทั้งราคาน้ำมันในตลาดโลก และก็อัตราแลกเปลี่ยน หากว่าเงินบาทอ่อนค่า ราคาน้ำมันของเรานั้นก็จะต้องปรับตัวสูงขึ้นครับ โอ้ ทุกคนครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ นี่ผมก็เข้าใจเลยนะครับเนี่ย หลายๆคนถามมานะโอ้คุณรัฐบาลทำอะไรอยู่เนี่ยนะ ราคาน้ำมันโลกนะ ดับเบิลยู ที ไอ Brent เนี่ยนะครับผมเขาปรับตัวลงอย่างแรงและน้ำมันบ้านเราก็ยังไม่เห็นจะปรับตัวลงเลย ก็ยังคาไว้อยู่ที่เท่าเดิม อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับนักทุน เห็นไหมครับ คือยังไงนะผมไม่เข้าใจครับ หลายๆคนอาจจะงง อ่ะ อธิบายแบบนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเงินบาทเขาอ่อนค่าใช่ไหมนักทุนครับ ก็ย้อนกลับไปที่ผมอธิบายนั่นแหละ จากก่อนหน้านี้ถ้าเงินบาทแข็งค่านะครับ เราก็อาจใช้เงินแค่ สามสิบ ดอลลาร์เอาขอไปครับ สามหมื่น บาทในการแลกเป็นพันดอลลาร์ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราจะซื้อน้ำมันจากต่างประเทศก็ใช้เป็นเงินดอลลาร์ตอนนั้นเงินบาทแข็งมากเลยนะครับจะซื้อน้ำมันแค่ หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยผมก็ใช้เงินแค่ สามหมื่น เองแต่อยู่ดีๆนะครับอุ้ยราคาน้ำมันโลกลงแล้วนะแต่ตอนนี้โอ้ยนะครับปวดหัวเลยเงินบาทก็ดันอ่อนนะสิจาก สามหมื่น บาทตอนแรกตอนนี้ผมต้องใช้เงินประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทเลยครับในการซื้อน้ำมันที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์กลับกลายเป็นว่าต้นทุนของผมมันก็เพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นปุ๊บ จะให้ผมไปลดน้ำมันอีกมันก็คงจะไม่ได้เพราะว่าของผมซื้อมาเนี่ยมันก็แพงแล้วเห็นใจผมหน่อยนะเห็นภาพไหมครับ แบบนี้เลยนะทุนครับเพราะฉะนั้น เรื่องการฝากการถอนต้องคำนวณหาจังหวะกันให้ดีๆนะครับทุกคนนะ นี่ก็คือเรื่องราวของ เงินบาท หรือจริงๆจะเป็นจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเงินประเทศอื่นๆก็ได้ครับมันก็มีหลักการคล้ายๆกัน ผมบอกไปอย่างยิ่งนะครับว่าเนื้อหาสาระวันนี้จะพอทำให้นักลงทุนทุกคนนั้นมองเห็นภาพมากยิ่งขึ้น วันพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันต่อเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ อี พี ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการแข็งค่าอ่อนค่าของสกุลเงินนั้นก็คงจะต้องจบลงไปเพียงเท่านี้แล้ว ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะแต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้วอันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียวเปิดบัญชีให้เรียบร้อยวิธีการเปิดบัญชีนั้นหาดูได้จาก YouTube เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัว partner code ชื่อของผมเองเข้าไปเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับหลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลยในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะหลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะเดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกันนี่เอาหน้าจอใหญ่ๆเปิดบัญชีจริงกดเข้าไปหนึ่งครั้งหลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลยแล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะแต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลยและโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับสามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักทุนเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับและข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะตามอัตราส่วนครับและโบนัสถอนไม่ได้นะครับต้องแจ้งก่อนนะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ ultra low ครับนักทุนครับ ultra low เนี่ย spread ทองคำจะถูกและก็ฟรี swap ด้วยและข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมากเจ็ดเหรียญต่อหลอตเลยถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงินเจ็ดเหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆแต่ไม่ต้องตกใจนะผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะส่วน ultra low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณสามเหรียญครับนี่คือความต่างกันเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับนักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลยทั้งในมือถือเองและก็ในคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับตรงนี้สำคัญมากมันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆพิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสามแค่นี้จบครับและนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับใช่ครับจบแล้วครับแค่นี้เลยครับเพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไปอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่าเอ๊ะเลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่ามันมีวิธีการตรวจสอบไหมมีสิครับวิธีการตรวจสอบง่ายมากโดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะและถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับเขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลยแล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักทุนครับเวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะเห็นคำว่า My Wallet ไหมครับ My Wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับแล้วเวลานักทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัสเอ่อตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมเทรดน้อยครับแต่ถ้าเป็นของนักทุนบางคนอย่างน้องสาวผมเทรดเยอะเขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณแปดสิบเหรียญร้อยเหรียญเลยแต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม